ใช้ยางตัวนี้นะก็คือยางเนี่ยนะ ยางตัวเนี้ยเราก็ใช้ในการเก็บก็เก็บในที่ปกติ ก็คือไม่ต้อง เย็นแล้วก็ไม่ต้องร้อนมากอุณหภูมิปกติเราเนี่ยบนห้องนี้เลยเก็บไว้ได้ดีแล้วก็เวลาเปิดใช้อย่าเปิดทิ้งเพราะมันจะแห้งเร็วแล้วก็เก็บไว้ตัวเนี้ยบางผสมมาให้แล้ว พอผสมเนี่ย เวลาใช้มันจะมันจะข้นมันจะข้นมากผสมแล้วมันจะข้นมากแล้วเราสามารถไปใช้กับงาน เกี่ยวกับพื้นเกี่ยวกับยางอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะแล้วสีเราก็ผสมได้เลยก็คือหยอดไปตามที่เราต้องการ นี่คือสีที่จะใช้กับชุดของมันเลยนะเนี่ย พอเราลงเสร็จทุกอย่างเสร็จหมดทุกครั้งเราจะต้องจบด้วยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจบด้วยตัวนี้มันจะช่วยทำให้แบบติดแน่นคงทน แล้วตัวนี้ช่วยเก็บอีก จริงๆมันยังมีอีกหลายตัวมันยังมี เอ บี แบบใสอีกนะแต่ไอ้พวกเนี้ยใช้ยาก ใช้ยากหน่อยนึงเอาชุดนี้ไปใช้ก่อน มันก็ไม่มีอะไรมากขั้นตอนก็คือไปใช้ได้เลยแล้วก็จะผสมสีก็ผสมสีลงไปเลยแต่ว่าปัญหาของมันสีต้องเป็นสีของมัน เป็นสีเฉพาะมันเพราะเคมีมันต้อง ตัวเดียวกันเนี่ยถ้าเคมีไม่เท่ากันปัญหาคือพวกเนี้ยเคมีล้วนๆเลย ไม่ไม่นั้นเคมีไม่เข้ากันแล้วจะเสีย มันจะไม่เกาะมันจะไม่ยึดเกาะแค่นั้นเองแต่บางผสมให้ไปเรียบร้อยหมดแล้ว นะแล้วบางจะเขียนให้ไอเนี้ยพวกสีปกติสี ก็ผสมไล่กันเอาเองโอเคนะ